ถ้ามีคนถามฉันว่าความคิดที่เพี้ยนที่สุดที่ฉันเคยมีคืออะไรฉันคงตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่าฉันตัดสินใจจะพิชิตใจผู้หญิงที่ฉันรักด้วยการกวนประสาทเธอให้ถึงที่สุดฟังดูงี่เง่าใช่ไหมฉันรู้แต่ฟังก่อนนะฉันไม่ใช่ตัวร้ายของเรื่องนี้เอาจริงๆก็อาจจะเป็นนิดหน่อยแต่เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากความท้าทายหัวใจที่เต้นแรงและผู้หญิงคนหนึ่งที่หัวเราะง่ายจนน่าหลงใหลเธอทำให้ฉันทั้งสับสนทั้งเสียสติ เธอชื่อว่าลาร่าผมสีน้ำตาลที่เปลี่ยนสีเวลาโดนแดดท่าทางการเดินเหมือนกำลังลอยอยู่และเสียงหัวเราะของเธอทำให้ใครๆก็หลงเสียงงี่เง่าที่น่ารักนั่นเธอเป็นคนที่แค่เดินเข้ามาในห้องทุกคนก็หันไปมองไม่ใช่เพราะเธอพยายามเด่นแต่เพราะเธอมีแสงในตัวเองที่ไม่มีวันดับ ฉันเหรอฉันชื่อเลโอเป็นคนธรรมดาธรรมดาซุ่มซ่ามนิดๆใช้เวลาส่วนใหญ่เล่นมุกเพื่อซ่อนความประหม่าและใช่ฉันมักจะล้มเหลวทุกครั้งที่พยายามทำให้เธอสนใจ ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันชอบลาร่าตั้งแต่มัธยมปีที่2แต่เธอไม่เคยแม้แต่จะมองฉันเลยฉันเป็นแค่เพื่อนของเพื่อนเธอคนที่เล่นมุกในห้องเรียนโดนครูดุแล้วก็ยังหัวเราะไม่ใช่หนุ่มหล่อไม่ใช่นักกีฬาและฉันไม่เคยสนใจเรื่องนั้นจนกระทั่งเห็นว่าเธอมองคนอื่นไม่เคยมองฉันเลย ฉันเลยตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ใช่แบบธรรมดาไม่มีดอกไม้ไม่มีจดหมายน่ารักน่ารักฉันจะพิชิตใจเธอในแบบของฉันเองกวนใจเธอให้ถึงที่สุดจนเธอรู้ตัวว่าเธอก็รักฉันเหมือนกันง่ายๆแค่นั้นแหละ แผนเริ่มจากการจู่โจมเล็กๆใบโน้ตปริศนาในกล่องดินสอของเธอเขียนไว้ว่าลายมือของเธอเหมือนการเต้นรำวันต่อมาฉันแปะโพสต์อิสีสดใสไว้ที่เก้าอี้เธอทุกใบมีข้อความกล่าวหาต้องสงสัยว่าเป็นคนสวยที่สุดในห้องตามหาตัวเพราะทำให้คนยิ้มได้มีความผิดฐานทำให้ฉันไม่มีสมาธิแล้วเธอก็หัวเราะ นั่นคือชัยชนะครั้งแรก เธอไม่รู้ว่าใครทำแต่เธอเริ่มมองหาและยิ่งเธอมองหาฉันก็ยิ่งอยากให้เธอรู้แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้เธอรู้เหมือนกัน ทุกคนคิดว่าเป็นแค่เรื่องตลกซึ่งจริงๆมันก็ใช่แต่ก็เป็นวิธีของฉันในการบอกว่าฉันอยู่นี่นะว่าเธอสามารถพึ่งฉันได้ทั้งเวลาหัวเราะทะเลาะหรือแม้แต่ตอนวิ่งหนีครูหลังจากฉันแปะสติกเกอร์ไว้ที่ล็อกเกอร์ของเธอว่าจองไว้สำหรับราชินีของโรงเรียน ลาร่าเริ่มสังเกตฉันและนั่นคือจุดที่เกมเปลี่ยนเพราะเมื่อเธอมองฉันด้วยสายตาที่ต่างไปฉันก็เริ่มตกใจกลัวถ้าเธอรู้ว่าไอ้ตัวป่วนคนนั้นคือฉันล่ะแล้วถ้าเธอไม่ชอบล่ะ แต่ก่อนจะไปต่ออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เช้าวันอังคารนั้นฉันยืนอยู่ที่ทางเดินแกล้งทำเป็นหาของในกระเป๋าแค่เพื่อจะได้เห็นปฏิกิริยาของเธอลาร่าเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเหมือนทุกวันแล้วก็สังเกตเห็นแกล้งเล่นอันใหม่ที่ฉันแปะไว้บนล็อกเกอร์ของเธอกระดาษแผ่นใหญ่ว่าระวังเปล่งประกายเกินไปอาจทำให้เกิดผีเสื้อในท้องเธอหยุดอ่านช้าๆแล้วก็ส่ายหัวเหมือนพยายามจะไม่หัวเราะมองไปรอบๆเหมือนกำลังมองหาคนทำหัวใจฉันแทบกระเด็นออกจากอักตอนที่เธอเดินผ่านฉันแล้วพูดแบบไม่มองว่าใครก็ตามที่ทำกำลังเก่งขึ้นทุกวันเลยนะฉันยิ้มอยู่ในใจพยายามทำหน้าอาย ห่อดูใสซื่อ ความจริงก็คือฉันเริ่มหมกมุ่นกับเรื่องนี้จริงๆทุกการกวนประสาทถูกวางแผนเหมือนปฏิบัติการลับฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงคิดโน้ตต่อไปประโยคบ้าถัดไปวิธีโผล่มาโดยไม่ให้ใครเห็นและที่บ้าที่สุดคือมันได้ผลลาร่าเริ่มพูดถึงแฟนลับกับเพื่อนๆฉันแอบฟังจากอีกฝั่งของสนามเธอดูตื่นเต้นอยากรู้บางครั้งก็ดูหงุดหงิดเพราะไม่ใช่ทุกคนจะชอบให้ล็อกเกอร์ตัวเองกลายเป็นป้ายโฆษณาแต่ลึกๆฉันรู้ว่าเธอชอบ และวันหนึ่งเธอก็เขียนโน้ตกลับมาเป็นครั้งแรกเลยมันถูกแปะไว้ด้วยเทปสีสีเขียนว่าถ้านายคิดว่าจะชนะใจฉันด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้นายอาจจะคิดถูกนะฉันแทบตกเก้าอี้ฉันเก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายสิบรอบลายมือกลมๆของเธอมีรูปหัวใจเล็กๆมุมกระดาษและนั่นแหละคือจุดที่ฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังตกหลุมรักมากกว่าเดิมแผนของฉันมีแค่ทำให้เธอหัวเราะหงุดหงิดแล้วก็เริ่มสนใจแต่สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดเลยคือฉันจะรู้สึกลึกขนาดนี้ หลังจากโน้ตใบนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฉันเริ่มระวังมากขึ้นไม่อยากทำเกินไปเลยหยุดแปะโพสต์อิทบนล็อกเกอร์แล้วเริ่มเขียนข้อความที่จริงใจมากขึ้นเช่นหวังว่าวันของเธอจะสดใสเหมือนรอยยิ้มของเธอนะหรือถ้าโลกนี้ยุติธรรมทุกคนจะได้เห็นว่าเธอสวยแค่ไหนจากข้างในเขียนจากใจแต่ก็ยังลงชื่อปลอมอยู่ดีเช่นผู้ตามเธอแบบน่ารักหรือผีในทางเดินหมายเลข3มันดูงี่เง่าก็จริงแต่มันเป็นเกมของเราและเธอก็เล่นด้วย วันหนึ่งเธอทำหนังสือตกใกล้ฉันหรืออาจจะตั้งใจและตอนที่ฉันก้มไปเก็บเพื่อคืนให้ก็เห็นที่คั่นหนังสือพร้อมข้อความอีกว่าทำไมถึงซ่อนตัวนักล่ะฉันเริ่มอยากรู้จักเธอจริงๆแล้วนะนั่นแหละคือหมัดเด็ดความจริงคือฉันกลัวว่าเธอจะรู้ว่าเป็นฉันลีโอคนงี่เง่าที่ชอบเล่นมุกตลอดคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะจริงจังเธอจะยังชอบฉันไหม ถ้าความจริงเปิดเผยทุกอย่างจะพังไหมแต่ฉันก็รู้ในใจว่ามันต้องถึงเวลาแล้ว ฉันเลยเตรียมแผนสุดท้ายจดหมายฉบับหนึ่งแต่ไม่ใช่จดหมายธรรมดาเป็นจดหมายที่เอาทุกโน้ตที่เคยให้เธอมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเหมือนบทตอนในนิยายตอนสุดท้ายฉันแนบรูปเก่าสมัยเรียนเป็นรูปที่ฉันอยู่มุมภาพมองไปที่เธอแล้วเขียนไว้ว่าตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้แล้วแค่ไม่รู้จะพูดยังไงตอนนี้เธอรู้แล้วนะจากเจ้าคนบ้าที่แค่อยากทำให้เธอหัวเราะแล้วฉันก็วางไว้ในล็อกเกอร์ของเธอแล้ววิ่งหนีเลยจริงจังวิ่งหนีแบบเด็กๆเลยล่ะ ทั้งวันนั้นฉันแอบหลบไม่แม้แต่เข้าเรียนคาบสุดท้ายคิดแต่เพียงว่าเธอต้องเกลียดฉันแน่เธอจะหัวเราะเยาะฉันแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังแต่พอกลับถึงบ้านฉันเห็นข้อความในมือถือเป็นเสียงจากเธอฉันมือสั่นกดฟังแล้วเธอก็พูดว่าสวัสดีลีโอฉันรู้ตั้งแต่โน้ตใบที่3แล้วว่าเป็นนายและรู้อะไรไหมไม่เคยมีใครทำให้ฉันหัวเราะแบบนี้หรือคิดมากแบบนี้หรือรู้สึกอะไรขนาดนี้เลยพรุ่งนี้คุยกันได้ไหมฉันว่านายติดหนี้ฉันกาแฟแก้วหนึ่งและฉันก็ติดหนี้รอยยิ้มจริงใจให้นายที่ทำให้ฉันปั่นป่วนอย่างน่ารักที่สุด เช้าวันอังคารนั้นฉันยืนอยู่ที่ทางเดินแกล้งทำเป็นหาของในกระเป๋าแค่เพื่อจะได้เห็นปฏิกิริยาของเธอลาร่าเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเหมือนทุกวันแล้วก็สังเกตเห็นแกล้งเล่นอันใหม่ที่ฉันแปะไว้บนล็อกเกอร์ของเธอ กระดาษแผ่นใหญ่ว่าระวังเปล่งประกายเกินไปอาจทำให้เกิดผีเสื้อในท้องเธอหยุดอ่านช้าๆแล้วก็ส่ายหัวเหมือนพยายามจะไม่หัวเราะมองไปรอบๆเหมือนกำลังมองหาคนทำหัวใจฉันแทบกระเด็นออกจากอกตอนที่เธอเดินผ่านฉันแล้วพูดแบบไม่มองว่าใครก็ตามที่ทำกำลังเก่งขึ้นทุกวันเลยนะฉันยิ้มอยู่ในใจพยายามทำหน้าให้ดูใสซื่อ ความจริงก็คือฉันเริ่มหมกมุ่นกับเรื่องนี้จริงๆทุกการกวนประสาทถูกวางแผนเหมือนปฏิบัติการลับฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงคิดโน้ตต่อไปประโยคบ้าถัดไปวิธีโผล่มาโดยไม่ให้ใครเห็นและที่บ้าที่สุดคือมันได้ผลลาร่าเริ่มพูดถึงแฟนลับกับเพื่อนๆฉันแอบฟังจากอีกฝั่งของสนามเธอดูตื่นเต้นอยากรู้บางครั้งก็ดูหงุดหงิดเพราะไม่ใช่ทุกคนจะชอบให้ล็อกเกอร์ตัวเองกลายเป็นป้ายโฆษณาแต่ลึกๆฉันรู้ว่าเธอชอบ และวันหนึ่งเธอก็เขียนโน้ตกลับมาเป็นครั้งแรกเลยมันถูกแปะไว้ด้วยเทปสีสีเขียนว่าถ้านายคิดว่าจะชนะใจฉันด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้นายอาจจะคิดถูกนะฉันแทบตกเก้าอี้ฉันเก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายสิบรอบลายมือกลมๆของเธอมีรูปหัวใจเล็กๆมุมกระดาษและนั่นแหละคือจุดที่ฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังตกหลุมรักมากกว่าเดิมแผนของฉันมีแค่ทำให้เธอหัวเราะหงุดหงิดแล้วก็เริ่มสนใจแต่สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดเลยคือฉันจะรู้สึกลึกขนาดนี้ หลังจากโน้ตใบนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฉันเริ่มระวังมากขึ้นไม่อยากทำเกินไปเลยหยุดแปะโพสต์อิทบนล็อกเกอร์แล้วเริ่มเขียนข้อความที่จริงใจมากขึ้นเช่นหวังว่าวันของเธอจะสดใสเหมือนรอยยิ้มของเธอนะหรือถ้าโลกนี้ยุติธรรมทุกคนจะได้เห็นว่าเธอสวยแค่ไหนจากข้างในเขียนจากใจแต่ก็ยังลงชื่อปลอมอยู่ดีเช่นผู้ตามเธอแบบน่ารักหรือผีในทางเดินหมายเลข3มันดูงี่เง่าก็จริงแต่มันเป็นเกมของเราและเธอก็เล่นด้วย วันหนึ่งเธอทำหนังสือตกใกล้ฉันหรืออาจจะตั้งใจและตอนที่ฉันก้มไปเก็บเพื่อคืนให้ก็เห็นที่คั่นหนังสือพร้อมข้อความอีกว่าทำไมถึงซ่อนตัวนักล่ะฉันเริ่มอยากรู้จักเธอจริงๆแล้วนะนั่นแหละคือหมัดเด็ดความจริงคือฉันกลัวว่าเธอจะรู้ว่าเป็นฉันลีโอคนงี่เง่าที่ชอบเล่นมุกตลอดคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะจริงจังเธอจะยังชอบฉันไหม ถ้าความจริงเปิดเผยทุกอย่างจะพังไหมแต่ฉันก็รู้ในใจว่ามันต้องถึงเวลาแล้ว ฉันเลยเตรียมแผนสุดท้าย จดหมายฉบับหนึ่งแต่ไม่ใช่จดหมายธรรมดาเป็นจดหมายที่เอาทุกโน้ตที่เคยให้เธอมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเหมือนบทตอนในนิยายตอนสุดท้ายฉันแนบรูปเก่าสมัยเรียนเป็นรูปที่ฉันอยู่มุมภาพมองไปที่เธอแล้วเขียนไว้ว่าตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้แล้วแค่ไม่รู้จะพูดยังไงตอนนี้เธอรู้แล้วนะจากเจ้าคนบ้าที่แค่อยากทำให้เธอหัวเราะและฉันก็วางไว้ในล็อกเกอร์ของเธอแล้ววิ่งหนีเลยจริงจังวิ่งหนีแบบเด็กๆเลยล่ะ ทั้งวันนั้นฉันแอบหลบไม่แม้แต่เข้าเรียนคาบสุดท้ายคิดแต่เพียงว่าเธอต้องเกลียดฉันแน่เธอจะหัวเราะเยาะฉันแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังแต่พอกลับถึงบ้านฉันเห็นข้อความในมือถือเป็นเสียงจากเธอฉันมือสั่นกดฟังแล้วเธอก็พูดว่าสวัสดีลีโอฉันรู้ตั้งแต่โน้ตใบที่3แล้วว่าเป็นนายและรู้อะไรไหม ไม่เคยมีใครทำให้ฉันหัวเราะแบบนี้หรือคิดมากแบบนี้หรือรู้สึกอะไรขนาดนี้เลยพรุ่งนี้คุยกันได้ไหม ฉันว่านายติดหนี้ฉันกาแฟแก้วหนึ่งและฉันก็ติดหนี้รอยยิ้มจริงใจให้นายที่ทำให้ฉันปั่นป่วนอย่างน่ารักที่สุด หลายวันหลังจากที่เรากลายเป็นคู่รักแบบทางการทุกอย่างมันเหมือนฝันปนความสับสนเราทั้งคู่ยังไม่ค่อยรู้ว่าควรจะทำตัวยังไงมันไม่เหมือนในหนังที่ทุกอย่างลงตัวในคืนเดียวเรายังเป็นแค่วัยรุ่นสองคนที่พยายามเรียนรู้ว่าจะจับมือกันยังไงโดยไม่ทำหัวใจล้นทะลักระหว่างทางแต่ถึงจะงุ่มง่ามแค่ไหนการได้อยู่กับเธอมันก็เหมือนการหายใจเฮือกใหญ่หลังจากจมอยู่ใต้น้ำนาน หาหะ โรงเรียนกลายเป็นเวทีของคำบอกรักเล็กๆในแต่ละวันบางทีก็โน้ตในเป้ของเธอที่ฉันวาดรูปไม้ขีดเล็กๆพร้อมข้อความว่ายังคงเป็นคนกวนประสาทคนโปรดของเธอบางวันเธอก็ติดสติกเกอร์บนกล่องดินสอฉันเขียนว่าทรัพย์สินของผู้หญิงที่อดทนที่สุดในโลกเราหัวเราะกันทะเลาะกันเรื่องที่นั่งพักเที่ยงแกล้งกันเรื่องของกินแล้วยังแชทกันเย็นดึกทั้งที่ต้องตื่นเช้าอีกวัน มีวันหนึ่งที่เธอโกรธฉันจริงจังฉันเล่นมุกงี่เง่าในกลุ่มเพื่อนของเธอแล้วเธอก็ไม่ขำเลยพอฉันเห็นแววตาผิดหวังของเธอฉันถึงได้รู้ว่าฉันพลาดไปแค่ไหนมันเป็นครั้งแรกที่ลาร่าถอยห่างและก็เป็นครั้งแรกที่ฉันกลัวจะเสียเธอไม่ใช่เพราะโน้ตหายไปแต่เพราะความผิดของฉันจริงฉันเลยทำสิ่งที่ฉันถนัดที่สุดเขียนแต่ไม่ใช่โน้ตกวนๆฉันเขียนขอโทษอย่างจริงใจบอกเธอว่าฉันยังเรียนรู้และเธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในบทเรียนนั้น เธออ่านแล้วไม่กี่ชั่วโมงถัดมาเธอตอบกลับมาด้วยประโยคสั้นๆที่ทำให้ฉันหายใจได้อีกครั้งเรียนรู้กับนายมันยากแต่ก็ดีนะตอนนั้นแหละที่ฉันเข้าใจว่าความรักมันไม่ได้มีแค่เสียงหัวเราะ แต่มันมีทั้งการล้มลุกการขอโทษและความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองเพราะใครสักคนที่เรารัก ตั้งแต่นั้นมาฉันเริ่มฟังเธอมากขึ้นใส่ใจว่าเธอชอบอะไรเลี่ยงอะไรอะไรทำให้เธอไม่มั่นใจเพราะการรักใครสักคนมันคือการดูแลแม้กระทั่งความเงียบของเขา ความรักของเรากลายเป็นเรื่องเล่าประจำโรงเรียนไม่ใช่เพราะเราสมบูรณ์แบบแต่เพราะเราจริงใจตอนที่คู่รักคนอื่นแลกของขวัญแพงๆเราแลกกันด้วยภาพวาดเงื้อโน้ตแอบใส่กระเป๋าและเพลงอัดเสียงในมือถือมีครั้งหนึ่งเธอเซอร์ไพรส์ฉันด้วยคลิปเสียงที่เธออ่านกลอนที่แต่งเองพูดถึงเด็กผู้ชายเสียงดังที่ทำให้ใจของเธอเงียบลงได้ฉันเก็บไฟล์นั้นเหมือนของล้ำค่า วันหยุดสุดสัปดาห์ของเราเริ่มมีเรื่องราวเล็กๆเต็มไปหมดไปตลาดด้วยกันแล้วเถียงกันว่าใครชอบกินปาท่องโก๋ร้านไหนนั่งที่สวนแล้วดูหมาวิ่งผ่านไปดูหนังแต่ขำกันเองมากกว่าดูเนื้อเรื่องแต่แน่นอนว่าก็มีช่วงเวลายากเหมือนกันสอบปัญหากับพ่อแม่ความไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตลาร่าอยากเป็นหมอส่วนฉันยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากทำอะไรเธอเป็นคนมีระเบียบมีเป้าหมายฉันคือความวุ่นวายเดินได้แต่ถึงยังไงเราก็ยังเข้าใจกันอยู่ดี มีวันหนึ่งฉันถามเธอว่าเธอคิดว่าเราจะไปกันรอดไหมในอนาคตเธอเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วตอบว่าไม่รู้สิแต่แค่ตอนนี้ที่มีนายมันก็คุ้มพอจะแลกกับอนาคตเป็นพันๆแบบแล้วคำนั้นมันฝังในใจฉันเลยฉันถึงได้รู้ว่าเราเอาแต่คิดว่าเรื่องรักจะอยู่ได้นานแค่ไหนจะรอดไหมจะจริงจังได้หรือเปล่าจนลืมไปว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้ามันก็มีค่ามากพอแล้วและความรู้สึกระหว่างเรามันจริงเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับคำถามที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ พอเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของเราก็กลายเป็นเหมือนการเต้นรำที่ไม่ได้ซ้อมล่วงหน้าเราก้าวพลาดบ้างชนกันบ้างแต่ก็ยังจับมือกันไว้จนจบเพลงได้ทุกครั้งบางวันเธอก็อารมณ์ไม่ดีเพราะเครียดเรื่องสอบบางวันฉันก็ลืมตอบแชทเพราะมัวแต่ดูคลิปไร้สาระแต่สุดท้ายของวันเราก็หาทางกลับมาหากันได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเสียงบ้าๆในข้อความหรือแค่สติกเกอร์อันเดียวในกลุ่มหรือแค่คำว่าเฮ้เรายังอยู่นะ ความรักของเราเต็มไปด้วยท่าทางเล็กๆที่มีความหมายใหญ่อย่างตอนที่เธอแอบใส่โน้ตไว้ในกล่องดินสอของฉันก่อนสอบเลขอโน้ตนั้นเขียนว่านายอาจจะไม่เก่งตัวเลขแต่เก่งเรื่องหัวใจนะยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้แน่ๆฉันขำแต่ก็รู้สึกดีจริงๆแค่รู้ว่าเธอเชื่อในตัวฉันโลกก็เบาลงเยอะแล้วและตอนนั้นฉันต้องการความเบานั้นเพราะชีวิตมันเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว พ่อแม่เธอเริ่มกดดันมากขึ้นอยากให้เธอเอาเวลาไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยแล้วก็พูดประโยคที่ฉันได้ยินโดยบังเอิญตอนไปรับเธอที่โรงเรียนอย่าเสียเวลากับเด็กกับผู้ชายที่เอาแต่เล่นมุกตลกมันเจ็บเจ็บยิ่งกว่าคะแนนสอบตกเจ็บกว่าทะเลาะกันเพราะเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าบางทีฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพอสำหรับโลกของเธอ ฉันหายหน้าไป 2-3 วันไม่ได้บอกเหตุผลบอกแค่ว่าเหนื่อยอยากอยู่คนเดียวเธองงแต่ก็ไม่ฝืนถึงอย่างนั้นฉันก็ยังรู้สึกว่างเปล่าเหมือนเสียงของทั้งวันมันหายไปแล้วหลังจากเงียบกันไป2 วันเธอก็ส่งข้อความมาหาฉันว่าถ้านายจะไปก็ได้นะแต่อยากให้รู้ไว้ว่านายกลายเป็นบ้านในใจเราไปแล้วฉันร้องไห้จริงๆตอนนั้นและก็รู้เลยว่าการหนีไปมันไม่ช่วยอะไรเลย วันถัดมาฉันไปหาที่บ้านเธอกดกริ่งด้วยมือที่สั่นพ่อเธอเป็นคนเปิดประตูและเขาเงียบไปทันทีที่เห็นฉันฉันพูดว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในโลกแต่ผมรักลูกสาวของคุณจริงๆและผมสัญญาว่าจะรักในแบบของผมแม้บางทีมันจะดูงี่เง่าก็ตามเขาเงียบไปอีกสักพักแล้วก็พูดว่าเข้ามาสิ ตอนนั้นเองที่ฉันเข้าใจว่าความรักไม่ใช่แค่กล้าที่จะเริ่มแต่ต้องกล้าที่จะอยู่ต่อด้วยและนั่นคือสิ่งที่ฉันเพิ่งเริ่มเรียนรู้ ลาร่าออกมาต้อนรับฉันด้วยอ้อมกอดแน่นๆจนความกลัวทั้งหมดหายไปเรานั่งคุยกันบนโซฟาหัวเราะเรื่องไร้สาระเล่าเรื่องเก่าๆแล้วฉันก็เห็นในตาเธอว่าความรักของเรายังอยู่ตรงนั้นแข็งแรงมีชีวิตแบบที่เราสร้างมันมาด้วยกันแบบงงๆแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกและในช่วงเวลานั้นระหว่างเสียงหัวเราะกับความสงบของการได้พบกันอีกครั้งฉันรู้เลยว่าไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนฉันก็ยังอยากพยายามทุกวันอยากเดินทางนี้กับเธอไปเรื่อยๆทีละก้าว หลังจากวันนั้นหลายอย่างก็เปลี่ยนไปเราเริ่มคุยกันจริงจังมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากได้กลัวอยู่หรืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขมันไม่ใช่บทสนทนาที่ง่ายเลยบางครั้งก็จบลงด้วยความเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้ว่าการคุยเรื่องอนาคตกับใครสักคนมันคือความใกล้ชิดในอีกแบบที่ไม่ใช่ทุกคู่จะกล้าเผชิญและเราก็กำลังเผชิญมันอยู่ ในแบบของเราเงียบบ้างติดขัดบ้างแต่หัวใจของเราพร้อมจะไปต่อเสมอ ชีวิตที่ไม่มีลาร่าอยู่ใกล้ๆมันเงียบในแบบใหม่ไม่ใช่ความเงียบเศร้าแต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความทรงจำมันคือการตื่นขึ้นมาแล้วอยากส่งข้อความแต่ก็นึกได้ว่าเธอมีเรียนเช้ามันคือการเดินผ่านทางเดินในโรงเรียนที่ตอนนี้ดูใหญ่เกินไปโดยไม่มีใครให้แบ่งปันมุกโง่ๆฉันพยายามหาอะไรมาถมช่องว่างนั้นเริ่มเรียนคอร์สเทคนิคทำงานฝึกงานออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยขึ้นแต่ไม่มีอะไรแทนที่ช่องว่างที่เธอทิ้งไว้ได้เลย เรายังคุยกันทุกวันแม้จะเป็นแค่ไม่กี่นาทีก็ตามเธอส่งรูปเมืองใหม่ห้องสมุดมหาลัยหรือร้านกาแฟที่ขนมปังชีสเกือบอร่อยเท่าที่เรากินตอนพักเที่ยงฉันก็ส่งวิดีโอตลกๆข้อความเสียงร้องเพลงเพี้ยนๆหรือโน้ตเก่าๆจากสมุดเล่มเดิมของฉันนั่นแหละวิธีที่เราทำให้กันและกันยังคงมีชีวิตอยู่แม้มันจะเล็กน้อยแต่มันคือของจริง ผ่านเวลาไปฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดถึงมันไม่หายไปหรอกแต่มันเปลี่ยนรูปแบบมันกลายเป็นการมีอยู่ที่ถาวรแต่ไม่เจ็บมันกลายเป็นแรงผลักดันให้พยายามมากขึ้นให้มีเป้าหมายฉันเริ่มตั้งใจเรียนมากขึ้นเริ่มวางแผนเริ่มคิดถึงอนาคตอยากจะบอกเธอว่ารอก่อนนะกำลังจะไปหาอยากให้เธอภูมิใจในตัวฉันเหมือนที่ฉันภูมิใจในตัวเธอเลยหยุดซ่อนอยู่หลังมุกตลกแล้วเริ่มสร้างอะไรบางอย่างจริงจัง คืนหนึ่งสายหลุดตอนที่กำลังพูดว่ารักนะฉันจ้องมือถือค้างอยู่รู้สึกเหมือนใจจะหล่นไม่มีคำไหนบอกได้เลยว่ารู้สึกยังไงตอนนั้นเองที่เข้าใจว่าความรักของเรามันไปไกลกว่าคำพูดมันคือความรักที่ทนต่อความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนและระยะทางมันคือความรักที่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ก็ยังเข้มแข็งเราเชื่อใจกันและนั่นแหละที่ทำให้เรายังยืนอยู่ได้ เธอกลับมาเยี่ยมตอนปิดเทอมพอเราเจอกันที่สนามบินมันเหมือนเวลาย้อนกลับเธอวิ่งเข้ามากอดฉันและอ้อมกอดนั้นก็พอดีเหมือนเดิม เราใช้เวลาร่วมกันทั้งวันไปสถานที่เก่าๆหัวเราะกับมุกเดิมๆและสร้างความทรงจำใหม่ๆแต่มีบางอย่างในตัวเธอที่เปลี่ยนไปแววตาที่มั่นใจขึ้นและมันทำให้ฉันยิ่งชื่นชมเธอมากขึ้นเพราะเธอกำลังเติบโตและฉันก็เช่นกัน บ่ายวันหนึ่งขณะนอนเล่นบนเปลหน้าบ้านยายเธอจับมือฉันแล้วพูดว่ารู้ไหมถึงเราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ยังเลือกจะอยู่กับนายนะถึงจะไกลถึงจะเจออะไรก็เถอะเพราะการรักนายนะมันไม่ใช่การตัดสินใจแต่มันคือผลลัพธ์ฉันเงียบแต่เป็นความเงียบที่ดีความเงียบที่เราเรียนรู้จะเคารพเพราะสิ่งที่ควรพูดมันชัดอยู่ในหัวใจแล้ว เดือนต่อมาเรายังรักษาความรักไว้เหมือนรดน้ำต้นไม้แม้ไม่ใช่ทุกวันจะง่ายบางวันมีความไม่มั่นใจบางวันคิดถึงจนเจ็บบางคืนก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลแต่ไม่มีวันไหนที่เราคิดจะยอมแพ้และนั่นแหละที่ทำให้ทุกอย่างต่างออกไปเพราะสิ่งที่ทำให้ความรักแท้ยืนยาวไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบแต่มันคือความพยายามที่เต็มไปด้วยความห่วงใยมันคือคำว่าเรายังอยู่นะแม้ในวันที่ทุกอย่างดูวุ่นวายที่สุด จนกระทั่งท้ายคอร์สของฉันมีโอกาสเข้ามาตำแหน่งฝึกงานในเมืองเดียวกับที่เธออยู่หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจักรวาลกำลังบอกว่าไปเลยฉันไม่ลังเลเลยสมัครทันทีสัมภาษณ์รอผลด้วยหัวใจเต้นรัวแล้ววันหนึ่งเมื่อได้รับอีเมลตอบรับมันเงียบไปชั่วขณะและสิ่งแรกที่ฉันทำได้ก็คือส่งข้อความไปหาเธอว่ากำลังจะไปหาครั้งนี้ไปอยู่ด้วยจริงๆแล้วนะ หลายปีผ่านไปเรานั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านลูกๆของเรานอนหลับอยู่ในห้องข้างๆและกาแฟบนโต๊ะก็เริ่มเย็นแล้วเธอหันมามองฉันด้วยแววตาแบบเดียวกับวันแรกที่เรารู้จักกันแล้วพูดว่า นายยังทำให้ฉันปวดหัวได้เหมือนเดิมเลยนะรู้ตัวไหม ฉันยิ้มกอดเธอเบาๆแล้วตอบว่า และเธอก็ยังเป็นความวุ่นวายที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเหมือนเดิมเลยนะ และนั่นแหละคือวิธีที่ฉันพิชิตใจผู้หญิงที่ฉันรัก ไม่ใช่ด้วยดอกไม้ ไม่ใช่ด้วยคำสัญญา แต่ด้วยเสียงหัวเราะโน้ตเล็กๆความคิดถึง และแน่นอนด้วยการกวนเธออย่างรักๆทุกวันในชีวิตของเรา และนี่คือจุดจบของเรื่องราวของลีโอและลาร่า สองหัวใจที่พบกันท่ามกลางความวุ่นวายที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับโน้ตขีดเขียนการทะเลาะกันเรื่องเล็กๆและความคิดถึงที่บีบหัวใจความรักที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยดอกไม้แต่เริ่มต้นด้วยการแกล้งกัน และที่ยังคงยืนหยัดต่อเวลาที่ผ่านไปความห่างไกลความไม่แน่นอนทุกอย่างด้วยความเบาใจความอดทนและความจริงใจ เพราะบางครั้งเพื่อจะพิชิตหัวใจคนรักของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องสัญญาว่าจะพาไปสู่สวรรค์ แค่มีอยู่ตรงนั้นยิ้มท่ามกลางความยุ่งเหยิงแกล้งด้วยความรัก และรัก ในแบบของคุณ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวนี้ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจแชร์มันออกไปเถอะ เพราะทุกคนสมควรได้ใช้ชีวิตกับความรักที่เริ่มต้นจากการเล่นสนุก และจบลงด้วยตลอดไปที่จริงใจ และพบกันในเรื่องราวครั้งหน้า